สวัสดีเช้าวันที่ 12 นะครับ ตอนนี้อากาศเย็นนะครับ 12 พฤศจิกายน มาดูแปลงหญ้านะครับ แปลงหญ้าที่ปลูกแพงโกล่านะครับ ระบบน้ำสปริงเกอร์นะครับ ส่วนทางนู้นจะเป็นหญ้าโรซี่นะครับ ซึ่งทำระบบน้ำไว้แล้ว แต่ว่า อยากมีข้อเสนอแนะนิดนึงครับ นี่นะครับ สังเกตจะมีไฟโซลาร์เซลล์นะครับ เป็นไฟส่องสว่างนะครับ ซึ่งปลูกไว้ส่องสว่าง แต่ว่าถ้าเอาไปปลูกในแปลงหญ้านะครับ มันจะช่วยให้หญ้างามยาวเร็วขึ้นนะครับ เพราะช่วงนี้หญ้าจะพักตัว เนื่องจากว่า เวลากลางวันมันจะสั้นกว่ากลางคืนนะครับ เราก็สังเกตง่ายๆครับ ข้าวที่มันอยู่ใกล้เสาไฟมันก็จะไม่แก่สักทีนะครับ เพราะว่ามันได้รับแสงตลอดนะครับ อันนี้ก็หลักการคล้ายๆกันครับ ก็คือถ้าเขาได้รับแสง เขาก็จะมีการตื่นตัวยาวขึ้นนะครับ ไม่เป็นดอกเป็นผลเร็วนะครับ ลองดูนะครับไอเดียนี้เผื่อดี ตัวนี้เป็นจานดาวเทียม UFO นะครับ จานโซลาร์เซลล์ UFO ตอนนี้เห็นก็อยู่ราคา 1,390 บาทนะครับ 90,000 วัตต์ก็มี โอเคครับผม